สบายดีทุกคนเนาะ ช่วงนี้ปากเซก็จักว่าคึกคื้นแฮง เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อออกพรรษาทุกคน บางคนนี่ก็อดเหล้าอดเบียร์ในงานมื้อเข้าพรรษาจนฮอดออกพรรษาจั่งกิน มื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อปลดปล่อยเนาะ ออกพรรษา โอ้ ม่วนขนาดทุกคน บุญออกพรรษาอยู่ลาวนี่ เป็นมื้อออกพรรษาแน่ แล้วก็เป็นมื้อใส่บาตร แล้วก็เป็นมื้อลอยกระทง มื้อต่อไปก็เป็นบุญช่วงเฮือ คึกคื้นขนาดอยู่แคมป์ของก็ได้ ข้อยก็บ่ได้ไปเนาะ เนื่องจากว่าลูกไข้ ตอนนี้ก็กำลังลงตลาดเนาะทุกคนเนาะ กำลังสิลงตลาด คิดอยากกินเฝอ สิไปซื้อเฝอ แล้วก็พวกกระดูกงัว กระดูกควาย ซี้นงัว ซี้นควาย มาเฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองนี่จะแซ่บกว่าอยู่ฮ้านเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเฮาอยากได้หยังเฮาก็ใส่ตามสบายเลย ตอนนี้กำลังลงตลาดเนาะ อ้ายอึ่งอยู่เมกา ก็อยากเห็นว่าเฮ็ดเฝออยู่ลาวมันเป็นแนวใดว่าซั่น เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ มื้อนี้แหละสิเฮ็ดให้เบิ่งสูตรการเฮ็ดเฝออยู่ลาว หนึ่งก็คือต้องต้มน้ำกระดูก ต้องใส่น้ำกระดูกโคยต้ม แล้วมันจะแซ่บขึ้น ตอนนี้เฮากำลังมาฮับหมู่ ออกมากับนิตุ้ยเนาะ กำลังฟื้นนอน เมียบ่ได้มาเนื่องจากว่าเบิ่งลูกวันด้าไข้ วันด้าไข้นอนบ่สบายอีก โอ้ย ลูกก็มาบ่สบายในมื้อบุญมื้องาน ก็บ่ได้ไปไสทุกคนเลย ตอนนี้เดี๋ยวเจอกันอยู่ตลาดเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเฮาจะไปซื้อเฝอ เฝอก็ต้องเลือกเอาเฝอที่เฉพาะเฝอลาวๆ หั้นนะ บ่ต้องเอาเฝอไทยเนาะ เฝอไทยถามว่าแซ่บบ่ มันก็แซ่บ แต่ว่าเฝอลาวนี่คือเป็นเฝอที่เขาเฮ็ดเอง ไปซื้อเส้นที่เขาเฮ็ดเอง เหยียบเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างหั้นนะ มันจะแซ่บ มันจะมีกลิ่นของมันต่างหาก มันจะมีกลิ่นเฝอ กลิ่นเส้นเฝอของมันหั้นนะ มันจะนุ่มเหนียวคัก เดี๋ยวเจอกันอยู่ตลาดเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็กำลังมาตลาดเนาะทุกคนเนาะ ตลาดก็จะ โอ้ย มื้อนี้โคตรงຽບเลยแหละ ปกตินี่หลายเด้นี่คนนี่ เพราะว่ามื้ออื่นเขาใส่บาตรเด้ ต่างกับอยู่ไทย อยู่ไทยใส่บาตรนี่จะเป็นเดือน 12 วันเพ็ญเดือน 12 อยู่ลาวนี่ก็มีคือกัน ลอยกระทงเดือน 12 นะ อยู่อัตตปือ นิต้าสิเฮ็ดหยังเจ้า
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยังแหละ
เฮ็ดเฝอ เจ้าอยากกินบ่ กูเห็นแล้วกูว่าบ่ต้องไปซื้อดอกซีนนี่
ซื้อม่วง
อย่า
ตาจักนักจักโลเลยวะตา เด้วิธีได้เงินเฮาเว้ย อยู่ไทยก็ปล้นคำตลอดเนาะทุกคนเนาะ
เบ๊ะเบ๊ะ
เศรษฐกิจแบบนี้คำมันขึ้นนี่คนกับโอ้ โจรนี่ก็แฮงหลาย บาทหนึงก็ 4-5 หมื่นแล้วเดียวนี่ก็ได้
60,000
60,000 บ่ ป้าแต่กี้นะเนาะ ตอนข้อยซื้อคำมีแต่ 8-9 ล้าน คันฮู้ว่ามันสิขึ้นซื้อไว้จักโลหนึ่งเนาะ แต่บ่ฮู้ติ คนก็จะเงียบๆแน่ไป เดี๋ยวเฮาสิ ไปซื้อซีน คืดไว้เอาหยังวะซีนกระดูก เฟอ ผัก กระเจียวมีแล้วอยู่เฮือน กระเทียมเจียว เลือดใส่บ่ ฮะ
ไป คือ3ก่อน
ไปเบะหมอเบะกับมีส่วนร่วมแล้วหมอเบะกันเลย นี่ตาไปว่าใส่บาตรมื้ออื่น ฮะ
ไป
มื้ออื่นไปใส่บาตรนะทุกคนเนาะข่อยกันในปีนี้ไปท่านไปใส่บาตรเพราะเถื่อพอมีแต่ค่าถึกมือค่าตลอดเด้เราก็ขายเครื่องใส่บาตรเลย
ลองสอบแจก
ฮะ มื้ออื่นก็มีแต่แจ้งก็ไปเลย ไปเลยแล้วก็นอน นอนแล้วก็ค่ำมาแล้วก็ไป แบบนั้นเอาตามสเต็ป
มาก
ไง แฟนเก่ามาอุ้มลูกจริง อีนั่นก็
แฟนเก่าจด
แม่นเหรอ พวกแฟนเก่าครับคุ้นๆว่าอีหยังกัน อีพิง อีพิงมันเหรอ
จัก หา
อีพิงนะเมื่อกี้มันก็เคยล้มกูอยู่
แฟนเก่าดี
บ่ได้เป็นแฟนกันนะมันล้มซื่อๆกูบ่มัก โตมันฮึกเกินไป มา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  ไป เดี๋ยวไปซื้อซีนก่อนนะทุกคนเนาะ ซีนต้องเอาซีนสันมันไปซอยใส่แล้วก็กระดูก มามามาเบะ เบะมา แล่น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  ตลาดก็ คึกคืนแน่เนาะแถวเขตตลาดแรงนี่ โอ้เห็นมาหย่องมันเลย มามาเบะมา ยัง โอ้มันก็มาเลาะตลาดเลยเนาะ
ว่าไอ้สั่ง
มาอุ้ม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 เอา ตัวนี้มันสิใส่ขี่มั้งนี่เห็นป่ะนี่นี่นี่ ไปนี่ตะยัง จักสิมาหยังเนาะอันนี้เนาะมาหยังนี่ ฮะ มาพอสอสมองกูซื่อๆตอนนี้เขาก็มาซื้อสิ้นกันเนาะ เฮ็ดเพื่อให้เอื้องเบิ่ง thank you เด้อสปอนเซอร์ไอ้เอื้องเนาะ
เป็นโป้เหรอ เขาจะเข้าเขาจะตัวใหม่
โต ไม่ไหม
โล30
เอาโลนึงก่อน
ซีนก็ เริ่มแล้วเนาะ ซื้อซีนกันทุกคนเนาะ ซื้อกระดูกน้ำซุปเนี่ยมันต้องใส่กระดูกเอาเนาะ
ไรแล้วหาก
ตอนนี้เขามาเฟอนะทุกคนเนาะเฟอมันก็จะมีอยู่สองแบบ
เอ๊ะ
ตัวนี้เป็นเฟอแบบ
ตัวนี้บ่ลวกดิ
เฟอเห็ดเอง
บ่ได้ลวกวะ
ลวกลวกตัวนี้ลวก
มันก็ลวกไว้แต่ว่าเฟอ
บ่มันมีอีกตัวหนึ่งมาตั้งน้ำซุปใส่ไปมันก็ กินได้
แบบมันแบบโค้งคุณ
อ๋อ
บ่คักนะแบบผง ก็ในแบบผงนะทุกคนสำเร็จรูปแต่ว่าแบบนี้มันจะแซ่บกว่า
ตัวนี้เนาะ เป็นมันงามเลย
ตัวนี้ก็เลืออะไรเลย เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
ถุง30
เอาบ่
เป็นพ่ออยู่เหรอ
ฮะ
เป็นพ่ออยู่เหรอ
พออยู่ที่
30
เบ๊ะ ได้เฟอนะตัวนึง
เพื่อจะถุง
โอ้เดียว
ตรงนึง มักนาวอยู่เพื่อนมีอยู่ยัง
เดือด
บอลเหลือ
จริง
เอายัง โอ้แม่นะเขา200,000สิ เบ๊ะเบ๊ะ เบ๊ะ ส่วงในป้ากับพ่ออยากว่า ร้านแห้งครับเบ๊ะ
มันแลนไก่
มันเจ็บท้อง มันปวดฉี่ ตอนนี้ก็มาซื้อผักเนาะ
ไม่เมื่อมือเขาเปิดอยู่บ่ไม่ ไม่มือเขาเปิดอยู่บ่
ผักกินกับ
กินกับ
ผักกินกับเด้
มาทวน นี่ระบอก
มาของมาครัวตอนนี้เขาก็ซื้อผักนะทุกคนเนาะ
บัวสิ มาอุ้ยข้าหาบัวใหญ่บัวใส่รองเท้า
มันใส่รองเท้า
พักหอมป่น5,000
นั่งเดี๋ยวนะ
อันนั้นเดี๋ยวบอก
ตอนนี้กำลังซื้อผักนะทุกคนเนาะ ได้เครื่องครบนะทุกคนเนาะปลา
เหี่ยวแวะเหี่ยวแวะเหี่ยวแวะ
ได้หลายบ่ มีเฟอมีซีนมีกระดูกมีผักหญ้าคาคิง
เต็มมือแล้ว
วัตถุดิบนี่หลายเลยทุกคน คันซื้อกินกับขวดอย่างไรวะ
50,000
50อันนี้เขาลงทุนไป500,000กินได้หลายคน ได้10ถ้วย กับพอมันไปปันกัน
หัว
แต่ตัวนี้เขาก็มันก็น่าจะแซ่บกว่าบ่
อันไหนเยี่ยอันไหน
ไปเดี๋ยวกลับไปฮอดบ้านเราสิเริ่มขั้นตอนการเฮ็ด ตอนแรกก็ต้มน้ำซุปมันก่อน ต้มน้ำซุป เข้ามาเข้ามาเบ๊บ เจอกันอยู่เพื่อนเด้อทุกคน ตอนนี้ก็มาหอดเทือแล้วเนาะทุกคนเนาะเชฟใหญ่เฮาก็กำลังทำการเฮ็ดน้ำซุปเฟอเนาะ เฮาจะเลือกเป็น น้ำซุปหัวกะโหลกหมา เห็นบ่นี่มีกระดูกมีซี้นสัน มีซี้นสันแล้วก็มีซี้นเธอ ตัวนี้เฮาจะ ลวกเลยบ่ว่าเนาะซอยๆๆๆๆแล้วก็ลวก กระดูกมีกระดูก ก็ใส่ตัวนี้เครื่องหอมเครื่องเทศหลายๆเด้ไอ้อื่น ตัวนี้เฮาก็
บ่ใส่หวานเนาะ
มีพริกไทยเนาะใส่ลงไปในน้ำเฟอแล้วก็มีหัวไชเท้า มันเป็นคือแครอทนั่นแหละแล้วก็มีขิง เฟอกันเลือกเป็นเฟอลาวเนาะตัวนี้เนาะ มันต่างจากเฟอทงเลยตัวนี้มันต้อง แช่น้ำก่อน แช่บ่วะ
บ่
แต่ล้างแล้ว
บ่ได้แช่
แช่น้ำบ่โอ้ล้างน้ำอันนั้นมัน
ก็มา
มันจะแบบมีกลิ่นเฟอของมันต่างหาก มันจะเหนียว
เฟอเส้นน้อยติตัวนี้
เขาเอิ้นว่าเฟอทางใต้นะเฟอใต้ คันเฟอทางสวรรค์มันจะเป็นถุง
มันเฟอเส้น อันนี้เขาเส้นจังซี่เขาเอิ้นเฟอเชียงขวาง
เฟอเชียงขวางกับมัน
เขาสิบ่ลวกเขาสิแบบเอาใส่ในถ้วยเลยแล้วก็ลงน้ำเลยตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ตัวนี้เฟอทางใต้เนี่ยมันต้องใส่น้ำก่อน
เป็นเฟอเชียงขวางนี่มันถิ่มลงเลยแบบลวกมีแบบเส้นร้อนเลยนะ
มันฮ้อน
ถิ่มลงแล้วก็น้ำร้อนลวก
แบบนั้นก็มีกันไปถุงแต่ มันอาจจะบ่แซ่บ
แล้ว
เฟอแบบคล้ายๆอยู่แคมป์คลองเข้าไปนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเรา ตอนขั้นตอนการเฮ็ดสิเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ทั้งสาวๆก็กำลังล้างผักเนาะทุกคน นี่ตุ้ยก็กำลังล้างผักกับชาวลิงกับดอลลี่
ใช่พักเปิดหรอ
เอาไปล้างเบิดเดี๋ยว
หาพักซี่หัว ใช่
ตอนนี้น้ำซุปเฮาก็ แล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว ใส่กระดูกถ้ามีกระดูกโคยกระดูกขาไอ้ทางมันแห้งสีนัวค่ะ มันเฮาก็ บ่เน้นปรุงปานใดเฮาไปปรุงตอนเฮาเฮ็ดแล้ว
เบิ่งเขาสิ
ตอนเฮาก็เกีย
ถือเครื่องปรุงออกไปก่อน
มลวกสินเฟอ พอแล้วมันใส่ทั้งหลายกระตกกระโดดเลย
อืมซอยใส่
ไป บ้าบ่
เอามาให้แน่อันนั้นซีอิ๊วตัวท่องนะเออไปซองก็ได้
เด้ได้อยู่ เครื่องปรุงเนาะทุกคนเนาะเป็นแบบอาหารเลย
กินออกไปเนาะ
ใครไหนว่าเขามีแจว เอื้อยนะเนาะแจวเอื้อยเซอรี่นี่เลย ได้กินกับเลย มาจากอเมริกาแล้วแจวตัวนี้
ก็แล้วเกี่ยวเองละ
แล้วก็มีแจวเฟออยู่ห้าน เฟอแคมของห้านเฟอดัง เดี๋ยวจักหน่อยนะทุกคนเนาะเราลวกเส้นเฟอเราจะไปกินอยู่นอก ตอนนี้เขาก็ จัดถ้วยแล้วนะทุกคนเนาะได้7-8ถ้วยพู คันเห็ดขายนี่ก็โอ้ยกำไรงามเลย สีเขาก็ ครบสุดเลยเนาะ เขามีแต่จัดใส่ถ้วยทุกคน จัดใส่ถ้วยแล้วก็ เอาเลยเลยนี่ขาลายมา ถ้วยกูตัวนี้ เน้นหลายเพราะว่า คืนนี้บ่ได้กินข้าว
โอ้ของเจ้าวะเนี่ย
ว้ายเนาะเจ้าของเฮือน
ว้าว
นี่ นี่ สูตรพิเศษเนาะ ถ้วยเท่าไหร่
35,000
35บ่
แม่นถูกกว่าหมู่
โอ้ตอนนี้จัดเป็นถ้วยเป็นถ้วยนะทุกคนเนาะ บนเขากินชิ้นนิบนี่เขาถอกลงมันกระสุกแล้ว ชิ้นยังลายอยู่นะทุกคนเนาะพยายามก็ซอยตื่มอีกใส่ไปเรื่อยนะให้มันครบกันเลยครับ ไปกินกับซอยใหม่ ตามที่เจียวเขาบอกไปตะ
ไปไปเดี๋ยว
นี่หัวหอมหัวแหงโอ้ที่ใส่นี่เข้าไปบ่
ใส่แล้ว
ไป
ทีนี้
เอา
เอาตัวใด
ใส่มันเบิดตัวนะมันจงไว้อย่างเดียว นี่เอา
เอาตัวนี้
ไว้บ่พอใส่นะ
นะบ่ใส่ตัวนี้เขาบ่เอา
ใส่น้ำก่อน จังบ่เปื่อย เอาตักเลยตักเลย ตอนนี้เนาะ พ่อค้าก็กำลังตักเฟอเนาะเอง
เอาขาเอาไปด้วย
อู้จองอะไรตัวสีดำๆกูนะตัวจองจากกระท่อมตัวนั่นนะเป็นบ่วงหาอยู่ใช่ปะ
เขียวๆค่ะ
เอออยู่ใช่เลย
บ่ฮู้แหละ
เฮ้ยนี่เอาตัวนี้ไง
มันสิบ่ลวกไปหรอ
โอ้ยางแข็ง อ่ะ ล้างอีกหน่อยนึง
จองได้ตัวป่วย
อันนี้แหละเข้าตักอยู่พื้นเขาก็เป็นนี่แหละ มึงตักไป3 มื้อมึงสิได้กินบ่ เผื่อน้ำมันเย็นพอดีมึงไม่ได้ลวกครับ นี่ แล้วบัดนี้ มาของนิต้าของนิต้า ตัวนี้บอกของนิต้า เอาผักธรรมตะ
ฮะบ่เข้าใจตัวนี้บ่เอาเอาตัวนี้ซะ
มา ไว้ลักเอาตอนเลือดอีก
ลูกซีใส่เอง ใส่เองใส่นิดนึง
ตอนนี้เนาะพอข้าฟื้อก็กำลัง
โอ้ยพอค่ะเฟอก็ได้
ยังขาดบาร์บดี้กับบาโต้เนาะบ่ฮู้ว่าสิมากินบ่ ไป 35,000 ตะ ขอย่อไปเด้อ
ฮอดฮอดฮอด
โอ้ย
ขอย่อไป เอา
เบิ่งคอยเสีย
ย่อไปแล้วก็บอก แม่เจ้ากับสลิงมาเอาของเรา
อืม
โอ้คนละสองตอนเท่านั้น
คนละสอง
ไป
ใส่เลย
พ่อคนบัว เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอา
หืม
ตอนนี้ก็เสีย
บ่พ่อเดี๋ยวนี้
ยังบ่บอก
บ่พ่อถ้วยหนึ่ง
ของมันน่ะ
ยังเป่าดิ กับสลิง โอ้โหพอกันอยู่มันด่าบ่ฮู้สิกินได้บ่
อ๋อสำนี้พิเศษพิเศษสำหรับเจ้าของเฮือน
ตัวนี้แม่นสั่งเฮ็ดพิเศษนะทุกคนเนาะ ขอกระดูกนำเด้อพ่อค้า
กระดูกโคยเนาะ
คือจองจักกระท่อมเว้ย ใส่ไปเห็นกันเลยทุกอย่างนะ นี่พี่มันสิเฮียมันสิเอาไปเอง เดี๋ยวมาไปแม่นี่
เออเขาก็เอาสิ บอกของหนอถ้วยน้อยเดียวเลย
เดี๋ยว
เห็ดน้อยหนึ่งบอดลายขวด
อันเละ
บ่หลายบ่หลายดอก
มันน้อย
เอามาใส่น้ำที่ละตัวนี้นี่โอ้
มาสิมากินข้าว
ขอขากันเลย
ตาถือคุณพัก
มากินเอา
อันนั้น
มันตัวนี้ไปบ่
สลิงถืออันนั้น
คือหยัง
ไม่ถูก
เยอะ
เอามาให้ร้านเด้อ
ไม่ใส่เป็น
ว้าว มีปลาขาวๆเนาะ
เอาแถมกระดู กคุยให้เบาๆนำ
คือหารอาหารเนาะ
เห็ดมันครบเสร็จเลยนะ
เอาไป ล้างไว้ตักถ่อมโต ได้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิไปปรุงอยู่นอกกันเด้อ ตอนนี้ก็ครบสุดเนาะทุกคนเนาะเฟอแบบลาวๆไทยโซ่บาโตบาบิดี้ที่หรือว่าบ่เอิ้นมากิน
อุ้ยตาย
มาเด้อ กินเฟอเด้อ
โอ้นี่ตาก็กำลังปรุงเนาะตอนนี้
มันยังค่าหับใส่สากอยู่
ตาก็ ปรุง นี่เด้ ใส่กระดูกเนาะมันจะคักเนาะทุกคนเนาะ
ตัวนี้ มักพริกของเอ๋เชอรี่
มักพริกเอ้ยโซลี่มักพริกนี่ บ่ขี้ๆเลยมาแต่อเมริกาพอได้มักพริกก็ได้
หอมหอม ตอนนั้นเราฝากมาปลุกหน่อยมืดเลยตัวนี้มันปลุกไงที่ว่าไข่ใหม่
แม่กินปุ๊กใหญ่เบิดผู้เดียวเอ้ยปุ๊กน้อยเบิดผู้เดียวเลย
บ่เลย
ปุ๊กน้อยไอ้ปุ๊กน้อยค่ะ
เดี๋ยวเราสิปรุงกันเนาะทุกคนเนาะ
แม่กินข้าวเปลือก
พริก นิ่งๆจะขอไปเอาพริกมาให้เด้อพริกหน่วยอยู่นั่นอยู่โต๊ะนั่นน่ะ
เฮียใส่มือ
พริกหน่วย
บอพริกหน่วย
ใส่หลายอย่างมันเผ็ด
หอมหอมแล้ว
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลสิ่งที่ขาดไม่ได้
เออลืมใส่น้ำตาล
เบิดได้ที่น้ำตาล
โอ้ยจะค่ะจงข้าวหมูเนี่ย
เบิ่งเด้อทุกคน
เพิ่งแต่บ่ได้กินเฟอเฮ็ดเอง
แล้ว
คือ แบบ ต้องกินอาหารกินเลย
เดี๋ยวกินก่อนมาทุกคน มา
โอ้
งัดบัดนี้ทุกคน ผักเนี่ยมันก็ต้องแบบผักสลัดกินกับผักนี่คักสุด เพราะว่าแจ่วเฮามันเป็นแจ่วที่ แซ่บอยู่แล้วหั้นนะ แจ่วซื้ออยู่ร้านเฟอแคมของ อือหือ แซ่บอยู่ มาเด้อทุกคนกินนำกัน อื้อหือ ปกติมันจะไปกินอยู่ห้างเนาะบ่ได้กินเองด้นเลยนะ ออกตลาดเบิด500,000เด้อ
เอาผักสลัดเนี่ย
ลองเบิ่งว่าคันเฮาซื้อเนี่ยมันสิ สำคัญบ่ ถ้วยใช่ว่าซื้อ
50,000
50
ตัวนี้น่าจะ
ใช้พิเศษ70
อืม
หาหา10มาจับ25หา4 9 5 2 5 6 3 5 7 3 5พอปันกันเว้ย บอกเลยเว้ย ซ้ำกันบ่ กินก่อนทุกคนบัดนี้
เสียแต่ว่ามีน้ำตาลเบิดเนาะ
ไม่ไหว ใช่ไหมตู่
ไม่ทูกับบวงกันอันที่เราตักแจว ไม่อันนี้ก็ได้ เอากันนั้นเนาะ
น้ำตาลเบิด
บวงแก้วจะที่เอาบ่
บุญเพชรตี
ก็มีน้อยหนึ่งอะไรเนาะ
โอ้โหหลายว่ะ
ก็ได้เป็นจังหวะ
มีหลายของกูตีผมเบื่อ
กินเพื่อหมู่บ้าน
อืม กินเพื่อว่าน้ำหวานแล้วบ่ได้กิน
เมื่อวานนี่ไปกินข้าวเลย กินแต่อันนะ
รสชาติที่อยู่หานได้เลย
เอากับฟื้นร้านคำว่าไผเป็นคนเฮ็ด ฟื้นร้านคำหูบ่ เห็นบ่บ่มีแขกนะหานมันเนี่ย
<laughs>
กินเฟอมักกินยามเช้าหรือว่ายามเที่ยงๆแซ่บกว่า เจียว
มื้ออื่นสิไปใส่บาตรอยู่บ่
เดี๋ยวกินก่อนเลยทุกคนเด้อแซ่บหลาย โอ้
ก็เมื่อไหร่กันนะ
เจอกันบัดหน้าเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นไปใส่บาตรต่อน่าจะไปนอนอ่ะ ขนอนบ่ตื่น